เจอกันอีกแล้วครับกับแถว2ส่องเกมประจำวันจันทร์ที่ 23 มิถุนายน วันนี้ครับ ก็ ยังมีฟุตบอลที่มีความน่าสนใจครับในสโมสรชิงแชมป์โลกครับโดยเฉพาะสายของปารีสแซ็งแฌร์แม็งกับแอตมาดริดวันนี้ครับเราจะได้รู้กันแล้วครับว่าใครจะผ่านเข้ารอบต่อไปครับก็ต้องบอกว่ารายการนี้ครับสนุกครับแต่ก็ต้องบอกว่าสนุกเป็นบางคู่ครับบางคู่ก็เงียบเหงาบางคู่ก็ไม่ค่อยน่าติดตามเท่าไหร่ครับแต่วันนี้ผม ยกให้2ทีมเลยครับปารีสกับแอตมาดริดครับให้เป็นบิ๊กแมตช์ประจำวันนี้เลยครับ2คู่นี้ครับจะได้เห็นแล้วครับว่าทั้ง2ทีมจากยุโรปจะเข้ารอบกันหรือเปล่าครับส่วนลีกอื่นๆวันนี้ก็เป็นลีกรองลงมาครับอย่างลีกไอร์แลนด์ ลีกไอซ์แลนด์ครับก็ต้องบอกว่า ก็น่ารักน่าลุ้นเหมือนกันครับกับบอลเล็กๆมันไม่ค่อยพลิกกันเท่าไหร่ครับก่อนน่าชมเหมือนกันครับดูครับว่าวันนี้ครับ จะมู่หรือจ่าครับมารอลุ้นกันครับก่อนอื่นเลยเราก็ไปสรุปผลงานของเมื่อวานกันก่อนเลยครับ คู่สุดท้ายของเมื่อวานครับคู่แรกเป็นการเจอกันระหว่างคริสเตียนซุน BK พบกับโรเซนบอกคู่นี้ให้ต่อโรเซนบอกทีมเยือนครึ่งครบลูกสุดท้ายครับคริสเตียนซุน BK ชนะไป 4-1 คู่นี้เสียไปเต็มๆเลยครับ คู่ที่2ครับซานเดฟยอตเจอกับเฮาเกซุนคู่นี้ให้ต่อซานเดฟยอตที่ราคาลูกควบลูกครึ่งสุดท้ายซานเดฟยอตเจ้าบ้านครับโอ้โหชนะไป4-0คู่นี้กินเต็มครับคู่ที่3ไวกิ้ง FK เจอกับเฟดริกสตัตคู่นี้ให้ต่อไวกิ้ง FK ที่ราคา1ลูกสุดท้ายไวกิ้ง FK ชนะ 3-0 คู่นี้กินเต็มครับคู่ที่4เรอัลมาดริดเจอกับปาชูก้าคู่นี้ให้ต่อเรอัลมาดริดลูกครึ่งครับสูง สุดท้าย เรอัลมาดริดครับชนะไป3-1กินไปครับ คู่ที่5ครับเดนมาร์ก U21 เจอฝรั่งเศส U21 สุดท้ายครับฝรั่งเศส U21 ชนะ 3-2 คู่นี้กินเต็มครับคู่ที่6ของเมื่อวานครับ เยอรมันเจอกับอิตาลีคู่นี้ให้รองอิตาลีสุดท้ายครับ อิตาลีเสมอกับเยอรมันไป 2-2 อยู่บอลรองคู่นี้กินไปเต็มๆครับสำหรับเมื่อวานครับตัว3ดาวครับซานเดฟยอตเจอกับเฮาเกซุนคู่นี้ครับโอ้โห สุดๆครับตัว3ดาวกินเต็มครับส่วนตัว1ดาวก็ต้องบอกว่า เมื่อวานครับ ต่อไวกิ้ง FK กินเต็มครับต่อเรอัลมาดริดกินครึ่งครับต่อฝรั่งเศส U21 กินครึ่งหนึ่งครับ ก็ต้องบอกว่าทั้ง3ดาวและ1ดาวเมื่อวานกินเต็มครับสำหรับวันนี้ก็ต้องบอกว่าเรา เอากันใหม่ลุยกันใหม่ครับหวังว่าผลงานจะออกมาเหมือนวันนี้ครับ คู่แรกของวันนี้เราไปเริ่มที่ฟุตบอล ไอร์แลนด์ดิวิชั่น1ครับ เป็นการเจอกันระหว่างโคมรัมเบอร์พบกับเคอรี่ FC คู่นี้ลงเตะกันเวลา ตี 1:45 ตามเวลาบ้านเราครับโคมรัมเบอร์นัดล่าสุดบุกไปถล่ม UC ดับบิน 3-0 ตอนนี้รองจ่าฝูงอันดับ 2 19 นัดที่ผ่านมา 39 คะแนน ฝั่งเคอรี่ FC กันบ้างนัดล่าสุดเปิดบ้านเฉือนชนะเบวันเดอเรอร์ไป 2-1 ทำให้ตอนนี้อันดับ 78 นัดที่ผ่านมา 21 คะแนน คู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเป็นโคมรัมเบอร์ครับที่บุกไปชนะเคอรี่ FC ได้ 2-0 ราคาวันนี้เปิดมาเป็น โคมรัมเบอร์เจ้าบ้านต่อที่ราคา 1 ลูกราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่ 2 ลูกครึ่ง โคมรัมเบอร์ช่วงหลังต้องบอกว่าฟอร์มร้อนแรงครับ 5 นัดหลังสุดของพวกเขาชนะ 4 เสมอ 1 ยังไม่แพ้ใครครับในฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของพวกเขาตอนนี้ครับต้องบอกว่าคะแนนของพวกเขาไล่จี้อันดับ 1 อย่างดันดัสอยู่แค่ 4 คะแนนเท่านั้นเองครับ ก็ต้องบอกว่ายังมีลุ้นครับแล้วก็ลุ้นเลื่อนชั้นในฤดูกาลนี้ด้วยครับส่วนเคอรี่ FC ฟอร์มช่วงหลังของพวกเขาก็ใช้ได้เหมือนกันครับชนะ 2 เสมอ 2 และแพ้ไป 1 ก็ต้องบอกว่าอยู่กลางๆของตารางคะแนนค่อนไปล่างๆครับก็ยังไม่ปลอดภัยครับในโซนตกชั้นครับสำหรับเคอรี่ FC ทีมเยือนวันนี้ คู่นี้เจอกันก็ต้องบอกว่าโคมรัมเบอร์เจ้าบ้านค่อนข้างจะเป็นต่อพอสมควรครับโดยเฉพาะฟอร์มช่วงหลังของพวกเขาครับพวกเขาถือว่าฉกฉวยโอกาสได้ดีครับ เพราะทีมอันดับหนึ่งอย่างดันนะช่วงนี้ไปหลุดเสมอเยอะครับทำให้คะแนนของพวกเขาไล่จี้จ่าฝูงดันดัสอยู่แค่4คะแนนอย่างที่ผมเรียนไว้ครับและตอนนี้พวกเขาครับขึ้นชื่อครับว่าเป็นทีมที่ยิงประตูเยอะที่สุดในลีกแล้วตอนนี้ครับเกมรุกของโคมรัมเบอร์ต้องบอกว่าโอ้โหยิงถล่มทลายเหลือเกินครับช่วงหลังโดยเฉพาะฟอร์มในบ้านของตัวเองครับก็ต้องบอกว่าแทบจะการันตีสกอร์สูงเลยครับเวลาอยู่ในบ้านของตัวเองโคมรัมเบอร์ เคอรี่ FC ครับก็มันบทจะดีก็ดีครับบทจะแย่ก็แย่ครับบางนัดมาดีอีกนัด ก็ไม่ดีครับดีเป็นบางช่วงเป็นบางช่วงไปอะสำหรับเคอรี่ FC ครับคือไม่ค่อยสม่ำเสมอครับคะแนนของพวกเขาครับทำให้ค่อนๆไปข้างล่างของตารางคะแนนห่างจากโซนตกชั้นอยู่แค่ 4-5 คะแนนเท่านั้นเองครับก็ต้องบอกว่ายังคงต้องเหนื่อยครับเคอรี่ FC ฤดูกาลนี้ในการลุ้นหนีตกชั้นคู่นี้ถ้า พูดกันตามตรงก็ต้องเลือกจิ้มไปที่โคมรัมเบอร์เจ้าบ้านครับเพราะฟอร์มค่อนข้างจะดูดีกว่าครับก็ไม่ต้องคิดอะไรมากแค่ด้วยราคาเฉยๆครับที่พวกเขาต่อมาตั้ง1เม็ดมันต้องยิง2เม็ดขึ้นไปถึงจะกินเต็มครับ แต่ตัวผมก็มั่นใจไปที่โคมรัมเบอร์เจ้าบ้านครับว่าพวกเขาจะฉกฉวยโอกาสตอนเนี้ยตอนที่ดันดาครับไปสะดุดเสมอเยอะๆอย่างเงี้ยครับทีมจ่าฝูงครับเป็นโอกาสดีของพวกเขาจริงๆครับ แล้ววันนี้ดันดาก็ไม่ได้มีโปรแกรมที่มัน ง่ายด้วยครับคือดันดัสต้องไปเยือนฟินฮาร์ฟครับก็ต้องบอกว่าพวกเขาจะฉกฉวยโอกาสตรงนี้ได้หรือเปล่าครับถ้าอยากจะเลื่อนชั้นอยากจะได้แชมป์ฤดูกาลนี้วันนี้ก็ต้อง3คะแนนเท่านั้นครับเหนื่อยนะครับโคมรัมเบอร์วันนี้แต่ผมมั่นใจว่าพวกเขาจะมาตามนั้นครับเพราะเคอรี่ FC ทีมเยือนก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรเวลาเล่นเป็นทีมเยือนครับคู่นี้ซื้อใจและมั่นใจไปที่เกมรุกของโคมรัมเบอร์ว่าวันนี้จะทำผลงานได้ดีและพาทีมเก็บ3คะแนนได้ตามเป้าครับคู่นี้ยืนพื้นต่อโคมรัมเบอร์ที่ราคา1ลูกครับคู่ที่2ของวันนี้เราไปที่ไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีกครับหรือลีกสูงสุดของไอร์แลนด์ครับคู่แรกเมื่อกี้เป็นดิวิชั่น2ครับเป็นการเจอกันระหว่างโบฮีเมียนพบกับแชมร็อกโรเวอร์คู่นี้เตะกันเวลา 01:45 ตามเวลาบ้านเราครับโบฮีเมียนนัดล่าสุดไปแพ้ให้กับวอเตอร์ฟอร์ด 2-1 ทำให้ตอนนี้พวกเขาอันดับ3ของตารางคะแนน20 นัดที่ผ่านมา33คะแนนส่วนแชมร็อกโรเวอร์นัดล่าสุดเปิดบ้านถล่มคอร์กซิตี้ไป 4-1 ตอนนี้จ่าฝูงอันดับ1ครับ22 นัดที่ผ่านมา45คะแนนคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเป็นโบฮีเมียนครับที่บุกไปชนะแชมร็อกโรเวอร์ได้ 3-0 ราคาวันนี้เปิดมาเป็นแชมร็อกโรเวอร์ทีมเยือนต่อปอปาราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่2ลูกควบ2ลูกครึ่งโบฮีเมียนฟอร์มช่วงหลังก็ต้องบอกว่าใช้ได้ครับชนะ3แพ้ไป2ก็ต้องบอกว่า มันก็ยังไม่ค่อยสม่ำเสมอเท่าไหร่ครับถ้าหากจะลุ้นแชมป์กับแชมร็อกอะครับคือบางนัดก็ไปแพ้แบบดื้อๆไปแพ้แบบไม่น่าแพ้ครับแพ้แบบเป็นต่อด้วยครับก็คือจุดอ่อนของพวกเขาจริงๆครับในการเล่นเป็นทีมเยือนครับโบฮีเมียนวันนี้ก็ยังดีหน่อยเล่นในบ้านเจอกับแชมร็อกโรเวอร์จ่าฝูงที่ต้องบอกว่าชั่วโมงนี้ครับมีแต่ลิฟต์กับบันไดครับที่เอาเขาลงครับแชมร็อกโรเวอร์ครับ5นัดหลังสุดชนะ4เสมอ1ครับก็ฟอร์มแบบนี้ครับทำให้พวกเขาอยู่จ่าฝูงครับตอนนี้ สำคัญจริงๆครับกับ3คะแนนนี้ครับถ้าเป็นฝั่งโบฮีเมียนเจ้าบ้านได้3คะแนนนี้จะทำให้พวกเขามี36คะแนนครับแล้วลงเตะน้อยกว่าแชมร็อกโรเวอร์2นัดครับทำให้โอกาสลุ้นแชมป์ยังมีครับแต่ถ้าเป็น3คะแนนของแชมร็อกโรเวอร์ทีมเยือนโอ้โหมันไปกลับเยอะเหลือเกินครับแชมร็อกโรเวอร์จะมี48คะแนนแล้วทิ้งห่างที่2อย่างด็อกเฮด้าและก็โบฮีเมียนที่เจอกันวันนี้ด้วยครับก็ต้องบอกว่าสุดสำคัญจริงๆครับกับ3คะแนนนี้ครับ โบฮีเมียนครับก็ต้องบอกว่าเกมรุกก็ใช้ได้ครับแต่เกมรับค่อนข้างจะเสียประตูค่อนข้างเยอะหน่อยครับโบฮีเมียน20 นัดเสียไปถึง21ประตูก็ต้องบอกว่าอย่างน้อยๆ1นัดก็ต้องเสียประตู1ลูกครับก็เป็นค่าเฉลี่ยที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่และเกมรุกก็ไม่ได้ยิงเยอะอะไรขนาดนั้นครับไม่สมกับ เป็นทีมที่อยู่หัวตารางจริงๆครับก็ต้องบอกว่า โบฮีเมียนถ้าวันนี้อยากจะชนะแชมร็อกโรเวอร์ในบ้านของตัวเองก็ต้องพิเศษจริงๆครับพิเศษใส่ไข่จริงๆครับอย่างที่ผมบอกครับแชมร็อกมันร้ายกาจจริงๆครับช่วงนี้ครับเอาอะไรมาฉุดก็ไม่อยู่ครับไม่ว่าจะเป็นการเล่นในบ้านหรือการเล่นเป็นทีมเยือนครับ และเป็นทีมที่ยิงประตูเยอะที่สุดในลีกตอนนี้ แล้วก็เสียน้อยที่สุดในลีกตอนนี้ด้วยครับต้องบอกว่าเกมรุกก็ดีเกมรับก็เหนียวแน่นครับสมดุลทั้งเกมรุกและเกมรับครับ ก็ต้องบอกว่าช่วงหลังเก็บแต้มได้เป็นกอบเป็นกำคู่นี้ก็ต้องบอกว่ามันก็เลือกไม่ยากจริงๆครับยังไงก็ต้องชี้ไปที่ฝั่งจ่าฝูงทีมเยือนอย่างแชมร็อกโรเวอร์ครับเพราะช่วงหลังค่อนข้างจะชัวร์กว่าครับถ้าคู่นี้ครับ เต็มที่นะถ้าแชมร็อกจะเสียผมมองว่าแค่เสมอครับกับราคาปอปาก็เสียครึ่งครับผมมองว่าวันนี้ครับแชมร็อกโรเวอร์จะบุกมามีแต้มอย่างน้อยๆ1แต้มครับหรือ3คะแนนครับเจ้าบ้านโบฮีเมียนวันนี้ผมมองว่าจะชนะไหม มันก็มีโอกาสแต่มันยากครับเพราะฟอร์มของพวกเขาไม่ค่อยสม่ำเสมอและก็ ไม่รู้ครับบทจะดีมันก็ดีครับโบฮีเมียนบทมันจะแย่ก็แย่ครับถึงแม้ฟอร์มช่วงหลังโบฮีเมียนเจอกับแชมร็อกโรเวอร์จะทำได้ดีกว่าครับแต่ มันเป็นเรื่องของอดีตครับเป็นเรื่องของวันวานครับวันนี้มันไม่ใช่เหมือนวันนั้นครับผมมองว่าชั่วโมงนี้ครับแชมร็อกโรเวอร์ค่อนข้างจะพร้อมกว่าและพร้อมที่จะเป็นแชมป์ด้วยครับ ผมมองครับไปที่ทีมเยือนครับมีโอกาสที่จะบุกมาเก็บชัยชนะได้ครับอาจจะแค่เฉือนเฉือนครับเฉือนได้ก็โอเคแล้วครับขอไม่เยอะครับขอแค่ตุงเดียวเท่านั้นพอครับตุงเดียวไม่เหลียวแลครับคู่นี้ยืนพื้นทีมเยือนครับต่อแชมร็อกโรเวอร์ที่ราคาปอปาครับมั่นใจว่าบุกมามีแต้มแน่นอนครับ คู่ที่ 3 ของวันนี้เป็นการเจอกันระหว่างคอร์กซิตี้พบกับด็อกเฮด้ายูไนเต็ดคู่นี้ยังอยู่ในไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีกครับเตะกันเวลา 01:45 ตามเวลาบ้านเราคอร์กซิตี้นัดล่าสุดไปแพ้ให้กับแชมร็อกโรเวอร์ 4-1 ตอนนี้อันดับ 10 อันดับบ๊วยของตารางคะแนน 20 นัดที่ผ่านมามี 13 คะแนนเท่านั้นเองครับฝั่งทีมเยือนอย่างด็อกเฮด้านัดล่าสุดเปิดบ้านเฉือนชนะซิลโก้โรเวอร์ไป 1-0 ทำให้ตอนนี้อันดับ 2 22 นัดที่ผ่านมา 34 คะแนนคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเป็นด็อกเฮด้ายูไนเต็ดที่เปิดบ้านเฉือนชนะคอร์กซิตี้ไป 3-2 ราคาวันนี้เปิดมาที่ราคาเสมอทีมเยือนด็อกเฮด้ายูไนเต็ดราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่ 2 ลูกควบ 2 ลูกครึ่งครับเจ้าบ้านคอร์กซิตี้ฟอร์มโดยรวมช่วงหลังต้องบอกว่าหาคำว่าชนะไม่เจอเลยครับ5นัดหลังสุดของพวกเขาแพ้ไปถึง4นัดเสมอ1นัดก็ต้องบอกว่าฟอร์มแบบนี้โอกาสสูงครับที่จะตกชั้นคะแนนของพวกเขาตอนนี้ห่างจากโซนตกชั้นอยู่ถึง13คะแนนก็ต้องบอกว่าเตรียมตัวตกชั้นนะครับเล่นแบบนี้ฟอร์มแบบนี้ครับคอกซิตี้เจ้าบ้านส่วนด็อกเฮด้าทีมเยือน ก็ต้องบอกว่าฟอร์มช่วงหลังจะหนักไปทางเสมอหน่อยครับ5นัดหลังสุดของพวกเขาชนะ2เสมอ2แพ้ไป1ถามว่าตอนนี้มีลุ้นแชมป์ไหมมันก็มีลุ้นแชมป์อยู่บ้างครับแต่พวกเขาครับด็อกเฮด้าอย่างที่ผมบอกมันหนักไปทางเสมอครับ22นัดที่ผ่านมาในลีกตอนนี้ของพวกเขาครับดันไปเสมอสัก10นัดครับเป็นทีมที่เสมอเยอะที่สุดในลีกแล้วครับตอนนี้ด็อกเฮด้า โอ้โหก็ต้องบอกว่า ทีมเจ้าบ้านครับ อย่างคอร์กซิตี้ก็หาคำว่าชนะไม่ค่อยเจอครับมีแต่แพ้กับเสมอส่วนทีมเยือนครับด็อกเฮดาก็หนักไปทางเสมอครับถ้าวันนี้มันจะจบลงด้วยผลเสมอมันก็ไม่เจ็บตัวด้วยกันทั้งคู่ครับแต่ถ้าให้เลือกจิ้มทีมไหนมันจะเป็นฝั่งชนะผมก็มองไปที่ทีมเยือนอย่างด็อกเฮดาครับมั่นใจครับว่าวันนี้พวกเขาไม่แพ้ออกจากบ้านคอร์กซิตี้ครับคอร์กซิตี้ฟอร์มอย่างนี้ครับจะเอาอะไรมาชนะเขาครับโอ้โหเตรียมตัวหนีตกชั้นครับเตรียมตัวกลับไปเล่นดิวิชั่น 2 ฤดูกาลหน้าผมมองว่าพวกเขา ชั่วโมงนี้ครับมันไม่ไหวจริงๆครับมันเอากันพูดกันตามตรงคือมันเล่นบอลไม่มีทรงเลยครับคือเล่นไม่เอาอะไรเลยครับคือต่างคนต่างเล่นคือโอ้โหผลงานมันเลยห่วยแบบนี้ครับส่วนด็อกเฮด้าก็ต้องบอกว่าเป็นทีมที่ถึงแม้จะหนักไปทางเสมอแต่ก็ต้องบอกว่าพวกเขาแพ้ยากครับ คือ เหมือนจะแพ้ครับแต่ก็กลับมาตีเสมอช่วงท้ายเกมได้ครับเหมือนจะไม่มีอะไรแต่พวกเขาก็ชนะได้ครับเพราะพวกเขาต้องบอกว่าเป็นบอลเน้นผลจริงๆครับสำหรับด็อกเฮด้าครับยิงก็ไม่เยอะครับก็ต้องบอกว่าแต่ยิงแต่ละทีก็ เปลี่ยนผลการแข่งขันได้ครับคู่นี้ผมมั่นใจครับไม่ ไปที่ฝั่งทีมเยือนนะไม่รู้ว่าราคามันจะมาหลอกหรือเปล่าเปิดมาแค่เสมอแต่ผมไม่รู้ครับหลอกไม่หลอกไม่รู้แต่ผมมั่นใจว่าทีมเยือนบุกมามีแต้มแน่นอนอย่างน้อยๆ1แต้ม พวกเขามีให้เห็นแน่นอนครับวันนี้พวกเขาไม่กลับบ้านมือเปล่าแน่นอนผมมั่นใจแบบนั้นจริงๆครับคู่นี้ยืนพื้นครับไปที่ราคาเสมอครับเหมือนไหนเหมือนกันครับเหมือนด็อกเฮดาทีมเยือนครับ คู่ที่4ของวันนี้เป็นการเจอกันระหว่าง ซีแอตเทิลซาวเดอร์พบกับ ปารีสแชงแชแมงคู่นี้เป็นการเจอกันในฟุตบอลสโมสรชิงแชมป์โลกของกลุ่ม B คู่นี้ลงโม่แข่งกันเวลา 02:00 ตรงตามเวลาบ้านเราซีแอตเทิลซาวเดอร์นัดล่าสุดแพ้ให้กับแอตเลติโกมาดริดไป1-3 ตอนนี้อันดับบ๊วยอันดับ4ของกลุ่มครับ2นัดที่ผ่านมายังไม่มีสักคะแนนส่วนปารีสแชงแชแมงนัดล่าสุดแพ้ให้กับโบตาโฟโก้ไป0-1ทำให้ตอนนี้อันดับ2ของกลุ่มครับ2นัดที่ผ่านมามี3คะแนนคู่นี้ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนนัดนี้เป็นนัดแรกครับราคาคู่นี้เปิดมาเป็นปารีสแชงแชแมงครับต่อที่ราคา2ลูกราคาสูงต่ำกำแพงของคู่นี้เปิดมาที่3ลูกควบ3ลูกครึ่งครับซีแอตเทิลซาวเดอร์ครับทีมจากสหรัฐอเมริกาก็ต้องบอกว่า จับฉลากมาอยู่กลุ่มนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นรองเขาเยอะครับแพ้ทั้ง2นัดครับก็ต้องบอกว่า ตกรอบไปเรียบร้อยแล้วครับคงไม่มีลุ้นอะไรแล้วครับก็ลงเตะให้มันครบๆไปเท่านั้นเองครับก็ต้องบอกว่าเป็นรองปารีสแชงแชแมงพอสมควรครับแล้วปารีสแชงแชแมงนัดที่ผ่านมาดันทะลึ่งไปแพ้ให้กับโบตาโฟโก้ด้วยครับทำให้วันนี้พวกเขาครับ ต้องชนะสถานเดียวและต้องยิงให้ได้เยอะๆด้วยครับเผื่ออีกคู่หนึ่งครับแอตมาดริดเป็นฝั่งชนะได้ก็อาจจะต้องมาลุ้น head to head อาจจะต้องมาลุ้นลูกได้เสียครับก็ไม่มีอะไรมากวันนี้ปารีสแซงต์แชร์แมงค่อนข้างจะเหนือกว่าฝั่งซีแอตเทิลซาวน์เดอร์อยู่แล้วครับคู่นี้มันไม่ยากครับมองง่ายๆคือปารีส3คะแนนแต่ด้วยราคาเฉยๆครับที่เปิดมาตั้ง2ลูกครับจำเป็นต้องยิง3เม็ดขึ้นไปครับถึงจะได้กินเต็มครับก็ต้องบอกว่าเป็นราคาอะไรที่มันโหดจริงๆครับปารีสแซงต์แชร์แมงพวกเขาก็อยากทำประวัติศาสตร์เหมือนกันครับคืออยากจะได้แชมป์ ใบที่5ครับในปีนี้ครับตอนนี้พวกเขาครับได้ไปแล้วครับในฟุตบอล ลีกเอิงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและบอลถ้วย2รายการของฝรั่งเศสครับถ้าได้รายการนี้ก็ต้องบอกว่าโอ้มันเป็นอะไรที่สุดๆเป็นอะไรที่ perfect จริงๆพวกเขาก็อยากได้เหมือนกันครับคู่นี้ปารีสเป็นต่อพอสมควรแล้วบีบบังคับให้พวกเขาต้องยิงเยอะด้วยครับมันก็ไม่มีอะไรอื่นใดต้องคิดมากครับผมมองว่าวันนี้ปารีสเหนือกว่าครับจะกี่ตุงจะกี่ศูนย์เท่านั้นเองครับผมมองว่างานนี้มีถล่มแน่นอนครับมั่นใจไปที่ปารีสแซงต์แชร์แมงครับเจ้าของยุโรปฤดูกาลนี้มั่นใจว่าพวกเขาวันนี้จะเฉิดฉายด้วยเกมรุกที่เป็นระดับ world class แบบนี้ครับบอกเลยครับถ้า จะเอาจริงถ้าจะเอาประตูเยอะๆผมมองว่าพวกเขา เอาได้อยู่แล้วครับมันไม่ใช่งานยากงานหินอะไรของพวกเขาอยู่แล้วครับผมมองไปที่ปารีสแซงต์แชร์แมงงานนี้มีถล่มครับมั่นใจไปที่ เจ้ายุโรปฤดูกาลนี้ว่า2 ตุง3 ตุง4 ตุงมีให้เห็นแน่นอนครับคู่นี้แพงแค่ไหนยังไงก็ต้องต่อแพงแค่ไหนยังไงก็ต้องกัดฟันต่อจะไปลองไม่ไหวจริงๆครับกลัวจัดๆเลยครับถ้าไปอยู่บอลรองคู่นี้ผมไม่มั่นใจครับในบอลรองคู่นี้ครับมั่นใจไปที่ปารีสเต็มๆครับมี100ผมให้ไป150เลยครับสำหรับปารีสวันนี้ครับคู่นี้ยืนพื้นครับต่อปารีสแซงต์แชร์แมงที่ราคา2ลูกครับ คู่ที่5ของวันนี้เป็นการเจอกันระหว่างแอตมาดริดพบกับโบตาโฟโกคู่นี้เป็นสโมสรชิงแชมป์โลกของกลุ่ม B ครับตี 2ตรงตามเวลาบ้านเราแอตมาดริดนัดล่าสุดชนะซีแอตเทิลซาวน์เดอร์ไป3-1ทำให้ตอนนี้พวกเขาอันดับ3ของกลุ่ม2นัดที่ผ่านมามี3คะแนน ส่วนฝั่งโบตาโฟโก้ครับนัดล่าสุดผลงานยอดเยี่ยมเฉือนชนะปารีสแซงต์แชร์แมงไป1-0ตอนนี้อันดับ1ของกลุ่มครับ2นัดที่ผ่านมามี6คะแนนเต็มคู่นี้ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนนัดนี้เป็นนัดแรกของทั้ง2ทีมที่จะโคจรมาเจอกันครับราคาวันนี้เปิดมาเป็นแอตมาดริดต่อที่ราคาครึ่งควบลูกราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่2ลูกครึ่งครับแอตมาดริดครับต้องบอกว่านัดแรกในการเปิดหัวรายการนี้ครับโอ้โหไปแพ้ให้กับปารีสแซงต์แชร์แมงถึง 4-0 ครับ โอ้โหก็ต้องบอกว่าลุ้นเหนื่อยครับยันนัดนี้นะครับดีครับที่นัดที่ผ่านมาสามารถชนะซีแอตเทิลซาวน์เดอร์ไปได้ครับก็ต้องบอกว่าอยู่ในเส้นทางถ้าวันนี้พวกเขาอยากจะเข้ารอบก็ต้องชนะสถานเดียวครับส่วนโบตาโฟโก้ครับโอกาสจะเข้ารอบค่อนข้างจะสูงถ้าวันนี้พวกเขาไม่แพ้ครับพวกเขาเข้ารอบทันทีครับก็ต้องบอกว่าโดยเฉพาะนัดล่าสุดที่เฉือนชนะปารีสไปได้ก็ต้องบอกว่าโอ้โห บอลรองครับขอแค่หมัดเดียวขอแค่ตุงเดียวเป็นผลเลยครับรู้เรื่องเลยครับปารีสโดนไปนัดที่ผ่านมาครับวันนี้แอตมาดริดคงต้องระวังจุดนี้ไว้ให้ดีครับถ้าเอากันตามตรงครับทีมจากยุโรปอย่างแอตมาดริดผมมองว่ายังดูดีกว่า โบตาโฟโก้ครับ คือเอาง่ายๆครับ แอตมาดริดอะ ถ้าจะเล่นบอลบุกถ้าจะยิงประตูต้องการจะยิงประตูพวกเขาก็ทำได้ครับ บางทีครับก็เหมือนไปเล่นตั้งรับเยอะเกินไปเหมือนไปเล่นรับลึกแล้วรอสวนกลับมากเกินไปครับวันนี้พวกเขาจะทำแบบนี้ไม่ได้ครับจะเล่นเหมือนนัดที่เจอกับปารีสไม่ได้ครับวันนี้ต้องครองบอลและขึงใส่ โบตาโฟโก้อย่างเดียวครับโบตาโฟโก้พวกเขารู้ตัวเองดีอยู่แล้วเป็นรองไอ้คันจะไปบุกแลกกับแอตมาดริด มันไม่ใช่เรื่องที่จะควรทำครับคือพวกเขาก็รับลึกเหนียวแน่นเหมือนนัดที่เจอปารีสนัดที่ผ่านมาแล้วค่อยใช้ทีเด็ดครับจากพวกเขาครับขอแค่ตุงเดียวเม็ดเดียวครับแค่นั้นเองครับคู่นี้ครับสกอร์แรกเม็ดแรกครับเป็นผลกับคู่นี้จริงๆเลยครับถ้าออกไปทางฝั่งแอตมาดริดผมมองเลยครับว่าแอตมาดริด น่าจะเก็บชัยชนะนัดนี้ได้ครับแต่ถ้าเป็นของฝั่งโบตาโฟโก้เมื่อไหร่ครับโอ้โหไม่ต้องกลัวครับแอตมาดริดพวกเขาเจอเกมรับเต็มสูบของโบตาโฟโก้ทีมจากบราซิลแน่นอนครับคู่นี้ผมมองแล้วประสบการความเขี้ยวผมให้ไปที่นักเตะของแอตมาดริดครับดูจะดีกว่าในเรื่องนี้ครับเพราะพวกเขาครับก็ต้องบอกว่าผ่านเหตุการณ์ผ่านสถานการณ์แบบนี้มาบ่อยครั้งเหลือเกินครับเวลาเล่นในยุโรปครับประเภทที่ต้องชนะประเภทที่ต้องยิงประตูเยอะๆนะครับพวกเขาเคยผ่านมา บ่อยๆครับในยุโรปครับคือก็มั่นใจตรงนี้ของพวกเขาครับคือไอ้ผมก็รักนะครับไอ้โบตาโฟโก้แต่ผมมองในการเล่นกับปารีสวันนั้นก็ มันจะรับอย่างเดียวมันก็ไม่ได้ครับเหมือนรอเข้ามายิงประตูครับ คู่นี้ผมมั่นใจไปที่แอตมาดริดครับทีมจากยุโรปครับว่าจะ มีน้อยๆครับ1ลูกครับหรือเฉือนครับกับราคาครึ่งควบลูกครับเก็บ3คะแนนได้ตามเป้าของพวกเขาครับคู่นี้ครับ ขออยู่ตามหมีแอตมาดริดด้วยกันครับมั่นใจว่าพวกเขาในสถานการณ์แบบนี้ พวกเขาจะผ่านไปได้ด้วยดีครับคู่นี้ต่อแอตมาดริดที่ราคาครึ่งควบลูกครับเราเดินทางมาถึงคู่ที่ 6 คู่สุดท้ายของวันนี้เป็นการเจอกันระหว่างวารูเลยาวิกพบกับ เคอาร์ เลยาวิกคู่นี้เป็นการเจอกันในฟุตบอลไอซ์แลนด์พรีเมียร์ลีกครับเตะกันเวลา 02:15 ตามเวลาบ้านเราวาลูเลยาวิกนัดล่าสุดชนะ IBV ไป 1-0 ในการเล่นฟุตบอลถ้วยของไอซ์แลนด์ครับในส่วนของฟุตบอลลีกนัดล่าสุดบุกไปแพ้ให้กับเซนจานัน3-2 ทำให้ตอนนี้พวกเขาอันดับ 4 ของตารางคะแนน 11 นัดที่ผ่านมา 18 คะแนนส่วน KR เลยาวิกทีมเยือนครับนัดล่าสุดของพวกเขาไปแพ้ให้กับไวกิงเกอร์เลยาวิก3-2 ตอนนี้อันดับ 9 ของตารางคะแนน 11 นัดที่ผ่านมามี 13 คะแนนคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเสมอกันไป 3-3 ครับราคาวันนี้เปิดมาเป็นวาลูเลยาวิกเจ้าบ้านต่อที่ราคา 1 ลูกราคาสูงต่ำกำแพงเปิดมาที่ 4 ลูกครับโอ้โหต้องบอกว่าเปิดมาค่อนข้างจะโหดจัดๆเลยครับสำหรับคู่นี้ไม่ว่าจะเป็นราคาต่อรองหรือราคาสูงต่ำครับวาลูเลยาวิกเจ้าบ้านวันนี้ฟอร์มช่วงหลังของพวกเขาครับ5นัดหลังสุดชนะ4แพ้ไป1ก็ต้องบอกว่าอยู่ในช่วงที่ดีครับอาจจะมีสะดุดแพ้บ้างแต่ก็เป็นการแพ้ในการเล่นเป็นทีมเยือนครับก็เข้าใจได้ครับส่วนฝั่งทีมเยือนครับอย่าง KR เลยาวิกครับกลับกันเลยครับ5นัดหลังสุดของพวกเขาแพ้4ชนะ1ครับก็ต้องบอกว่าฟอร์มมันก็เห็นชัดๆครับว่าวารูเลยาวิกเจ้าบ้านค่อนข้างจะดีกว่าครับก็สมเหตุสมผลครับกับราคาที่เปิดมาต่อ1ลูกครับ วาลูเลยาวิกเจ้าบ้านครับก็ต้องบอกว่าถามว่ามีลุ้นอะไรไหมก็ยังมีลุ้นแชมป์ครับเพราะตอนนี้คะแนนห่างจากจ่าฝูงแค่5คะแนนเท่านั้นถ้าอยากจะมีลุ้นแชมป์ก็ต้องเก็บ3คะแนนวันนี้ให้ได้ครับเพราะก็เจอกับคู่แข่งที่ต้องบอกว่า KR เลยาวิกมันถามว่ามีอะไรไหม KR เลยาวิกก็ไม่มีอะไรครับแต่พวกเขาครับ ต้องยอมรับครับทีมเยือนวันนี้ KR เลยาวิกเป็นทีมที่ยิงประตูได้เยอะที่สุดในลีกตอนนี้ครับคือยิงประตูได้เยอะก็จริงครับแต่ก็เสียเยอะครับเสียเยอะเป็นอันดับ2ของลีกครับคือเกมรุกครับมันยิงเยอะแต่เกมรับเสียเยอะมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรอะครับคือความสม่ำเสมอความแน่นอนครับผมให้ไปที่วาลูเลยาวิกเจ้าบ้านอยู่แล้วครับพวกเขา สม่ำเสมอกว่าครับเก่งกว่าครับและมักจะเก็บงานเก็บคะแนนในนัดที่สมควรจะเก็บได้พวกเขาก็ทำได้ตลอดครับผมมองจุดเนี้ยครับเป็นข้อแตกต่างของระหว่างทั้ง2ทีมวันนี้ครับคู่นี้ผมขอซื้อใจและมองไปที่ความแน่นอนความชัวร์ของเจ้าบ้านครับว่าวันนี้พวกเขาจะเก็บงานของพวกเขาได้สำเร็จและเอา3คะแนน ไว้ในกระเป๋าของพวกเขาได้ครับมันไม่ไหวจริงๆครับทีมเยือนช่วงหลังถึงจะยิงเยอะแต่ก็เสียประตูเยอะ ก็มันไม่ชัวร์ครับไม่เลือกที่จะอยู่บอลรองครับขอเลือกที่จะอยู่บอลต่อครับถึงจะแพงครับต้องยิง2ลูกแต่ผมมั่นใจครับว่าอย่างน้อยๆเจ้าบ้านวาลูเลยาวิกมี1ลูกให้เห็นแน่นอนครับกับราคา1ลูกไม่มีอะไรมากครับไปลุ้นเม็ด2กันยาวๆเท่านั้นเองครับสำหรับคู่นี้ยืนพื้นครับต่อวาลูเลยาวิกเจ้าบ้านที่ราคา1ลูกครับ จบลงไปเรียบร้อยครับสำหรับบทวิเคราะห์ของแถว2ส่องเกมวันนี้ครับก็6คู่เน้นๆเหมือนเดิมเช่นเคยทุกวันครับ เดี๋ยวผมสรุปให้ฟังเลยครับว่าวันนี้ครับมีอะไรบ้างทีเด็ดวันนี้ 6 คู่ครับทั้งตัว 1 ดาวและตัว 3 ดาวครับ คู่แรกวันนี้ครับโคห์บรัมเบลอเจอกับเคอร์รี่เอฟซีคู่นี้ให้ต่อโคห์บรัมเบลอที่ราคา 1 ลูกครับ คู่ที่ 2 โบฮีเมียนเจอกับแชมร็อคโรเวอร์คู่นี้ให้ต่อแชมร็อคโรเวอร์ทีมเยือนที่ราคาปอปา คู่ที่ 3 คอร์กซิตี้เจอกับด็อกเฮด้ายูไนเต็ดคู่นี้เหมือนไหนเหมือนกันครับเหมือนด็อกเฮด้ายูไนเต็ดทีมเยือน คู่ที่4ซีแอตเทิลซาวน์เดอร์เจอกับปารีสแซ็งแฌร์แม็งคู่นี้ให้ต่อปารีสแซ็งแฌร์แม็งที่ราคา 2 ลูก คู่ที่ 5 แอตมาดริดเจอกับโบตาโฟโก้คู่นี้ต่อแอตมาดริดที่ราคาครึ่งควบลูก คู่ที่ 6 วาลูร์เรย์ยาวิคพบกับ เคอาร์เรย์ยาวิคคู่นี้ให้ต่อวาลูร์เรย์ยาวิคเจ้าบ้านที่ราคา 1 ลูกครับ ส่วนตัว 1 ดาววันนี้ 3 คู่จัดไปเลยครับ เอาไปวางเป็นบอลชุดบอลสเต็ปได้เลยครับ ตัวแรกครับต่อโคห์บรัมเบลอที่ราคา 1 ลูก ตัวที่ 2 ต่อแอตมาดริดที่ราคาครึ่งควบลูก ตัวที่ 3 ต่อวาลูร์เรย์ยาวิคที่ราคา 1 ลูกครับ ส่วนตัว 3 ดาวตัวทีเด็ดตัวเน้นตัวหนักวันนี้ไปเลยครับ ต่อปารีสแซ็งแฌร์แม็งที่ 2 ลูกผมมั่นใจว่าวันนี้ปารีสถล่มแน่นอนครับ หนักได้เน้นได้ เอาไปเป็นบอลเต็งได้เลยครับ ต่อปารีสแซ็งแฌร์แม็งที่ราคา 2 ลูกครับ ก็จบลงไปแล้วครับทั้งบทวิเคราะห์และบทสรุปของวันนี้ครับ ชอบก็จัดขัดก็สวนครับ ลูกกลมๆ มีลมข้างในไม่มีอะไร 100% กับคำว่าฟุตบอลครับ แต่วันนี้ที่มั่นใจเกินร้อยคือปารีสแซ็งแฌร์แม็งครับ ตัว 3 ดาววันนี้จัดไปเลยครับ หนักได้หน่วงได้ พรุ่งนี้รับทรัพย์กับปารีสแซ็งแฌร์แม็งครับ ก่อนจากกันวันนี้กำลังใจเล็กๆ น้อยๆ จากทุกคนให้กับตัวผมและทีมงาน ด้วยการกด Like กด subscribe กดกระดิ่งครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลดีๆ จากทางเราครับ วันนี้ค่ำคืนนี้ขอให้เป็นวันที่ดีและเป็นค่ำคืนที่ดีของทุกคน แล้วเรากลับมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับ กับแถว2ส่องเกมวันนี้ สวัสดีครับ